สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเล่าปลุกผีนะครับทางช่องอาณาจักรผีนะฮะก็อยู่กับผมดีเจอาร์มเหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะฮะได้รับเกียรตินะฮะจากดีเจนะฮะคลื่น Big FM นะครับมาร่วมนะครับเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกนะฮะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของอาชีพการงานที่เขาทำอยู่ด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันเลยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาร์ม
ครับนะพี่โยรินดีเจโยรินนั่นเองนะฮะ
ครับผม
ครับอ่ะพี่โยรินครับวันนี้เห็นบอกว่ามีเรื่องที่แบบเป็นประสบการณ์ในการทำงานมานะฮะเป็นเรื่องเล่าที่
ใช่มัน
ครับ
เป็นเรื่องที่แบบว่ามันก็เกี่ยวกับอาชีพของเรานอกจากดีเจเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำหลากหลาย
ครับ
สาขามากๆไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการบันเทิงจนมีครั้งหนึ่งจับพลัดจับผลูแบบเขาเปิด cast พิธีกรรายการผีซึ่งเราเป็นคนเนี่ยไม่กลัวเรื่องผีอยู่แล้วเราก็เลยไปลอง
ครับ
cast แล้วปรากฏว่าเราได้เป็นพิธีกรรายการนั้นจริง
อื
ๆอืม
ม โอ้ยสยองเกล้าและแค่พูดมาแค่นี้เดี๋ยวเท้าความเล่าให้ฟังเลยครับว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอะไรยังไงบ้าง
ใช่
ครับ
อ่าได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังฮะ
ครับ
ก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่แบบเราจะไปลองจริงๆเพราะว่าปกติแต่เด็กเนี่ยเราเป็นคนชอบดูรายการผีอยู่แล้ว ก็ดูไปดูมาก็นั่งดูก็เอ๊ะมันมีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้จนครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้มีโอกาสไป cast รายการหนึ่งของททบ5เนี่ยแหละ
ครับ
แล้วเราก็เลยแบบได้ตอนนั้นเราดีใจมากคือเราจะได้ทำรายการผีซึ่งเราไม่รู้ข้อมูลของรายการนี้เลย
อืม
ท้ายที่สุดเราก็ไปกับทีมทีมเขาก็บอกว่ารายการของพี่เนี่ยคือไม่ได้มีสตูดิโอนะ
อืม
เราจะต้องไปแบบ บ้านแต่ละหลังที่มันมีเหตุการณ์จริงๆซึ่งเราได้ข้อมูลจากกู้ภัยในแต่ละพื้นที่ที่เขาจะให้ข้อมูลกับเราในความเป็นพิธีกรต้องเล่าก่อน
ครับ อืม
แล้วก็ ได้แบบเข้าไปร่วมทำภารกิจด้วยได้ร่วมสั่งการด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเทปแรกเนี่ย เราเดินทางไปปักหลักกันอยู่ที่กาญจนบุรีซึ่งเป็นจังหวัดที่มันขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าบ้านร้างค่อนข้างเยอะ
อืม
เราก็ไปเปิดตรงนั้นเลยเป็นโรงโม่หินร้างที่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขาก็เล่าประวัติมาให้เราฟังเราก็ไม่ได้มีความแบบความกลัวซึ่งเราก็แบบคิดว่ามันมีจริงหรือเปล่าแล้วเราก็จะดำเนินรายการกับอาจารย์อีกหนึ่งท่านที่เขาเป็นคนที่แบบสื่อกับสิ่งเหล่านี้ได้ก็จะไปด้วยกันคู่กันเลย
อา อือฮึ ครับ
ก็ไปกับเขาเทปแรกก็เป็นโรงโม่หินร้างนั่นแหละเราก็ไปอาจารย์ก็ชี้ว่าเฮ้ยเห็นเขานั่งอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงมุมนั้นเราไม่เห็น
อืม
เราก็คิดในใจว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยจนท้ายที่สุดเนี่ยเทปแรกเนี่ยเขาเปิดเราด้วย มีแขกรับเชิญ
ครับ
แล้วเขาก็ให้วิญญาณเนี่ยมาเข้าแขกรับเชิญเลยอ่ะ
เฮ้ย
จริงเทปแรกคือเราตกใจนะว่าแบบ เฮ้ยจริงเหรอ แล้วปรากฏว่าคือเขามาเข้าจริงๆ
เออ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคือ เป็นน้องผู้ชายมาแล้วก็ตัวสั่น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 แล้วก็หงายท้องอ่ะฟาด
หุย
ฟาดไปเลยคือเตียงสภาพเตียงตอนนั้นอ่ะคือมันไม่มีฟูกอ่ะมันก็จะเป็นแผ่นไม้บางๆซึ่งโชคดีมากถ้ามันเป็นแบบหัวเตียงน้องคนนั้นคงหลับยาวอ่ะ
อืม อือหือ
เออซึ่งตอนแรกเขามาเข้าเราก็นั่งคุยในเทปนั้นน่ะว่าแบบเป็นอะไรถึงเสียนู่นนี่นั่นก็ถามเขาก็อ้วกตลอดเวลาตอนที่สื่อกับเราเราก็ถามเขาก็ได้แต่ส่ายหัวพยักหน้าอะไรเงี้ยเราก็แบบดูสภาพแล้วก็แบบ กินยาใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็พยักหน้า ก็พยักพยักไปปุ๊บก็เลยสงสารเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเรากลับไปเนี่ยเราจะอุทิศบุญกุศลให้แบบ คุณจะได้รับไหมเขาก็บอกว่าเขาก็พยักหน้า
อืม
ปรากฏว่าพอกลับไปลืมทำงานวุ่นๆ
อืม
เขามาหาในฝันเดินอ้วกมาเลย
อืม
เดินอ้วกมาก็เลยต้องรีบไปทำบุญให้เขาอันนั้นก็เทปแรกก็ผ่านไป
อืม
เทปที่สองก็พีคหนักเลยคือเทปนี้เป็น บ้านร้างที่ในบ้านยังมีห่อผ้าขาวๆอยู่เลยอ่ะ
เออเออ
เออซึ่งเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยไปการเราก็จะไปเก็บตัวเสาร์อาทิตย์ก็จะแบบเก็บเทปมาให้ได้มากที่สุดเพื่อ on air สัปดาห์ละครั้ง
ครับ
ตอนเราขับไปกับทีมงานก็คือ พี่จะไปกับอาจารย์อีกคนหนึ่งที่เขาสื่อแล้วเขาก็สะกิดเขาบอกว่าเธอคอยดูนะเดี๋ยวบ้านหลังเนี้ย จะมีกระดูกของคนตายอยู่ในบ้านด้วย
โห
เราก็เลยบอกเดี๋ยวนะอาจารย์รู้สคริปต์แล้วเหรออะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้
เออ
หันไปถามโปรดิวเซอร์เขาก็บอกว่า ไปลุ้นพร้อมกันนะทั้งอาจารย์ทั้งโยเลย
เออเออเออ
อันนี้สรุปว่าพิธีกรไม่มีใครรู้เลย
โอ้ยขนลุก เออ
จริงบ้านหลังนั้นคือแบบมันน่ากลัวมันมีความน่ากลัวปนความน่าสงสารของเจ้าของบ้านเพราะว่าเราอะเป็นคนจีน
อืมอืม
บ้านหลังนั้นสภาพจะเป็นบ้านไม้ สองชั้นแต่ที่มันแปลกก็คือ มันมีแบบของวางอยู่ในบ้านอะแต่มันเป็นบ้านร้างนะ
อืม
มันยังมีของมีแบบวิดีโอเทปมีเครื่องเล่น มีทีวีอยู่เลยอะ
อืม
แต่ เขายืนยันเลยเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าเขาตัดไฟแล้วเพราะบ้านหลังเนี้ยไม่มีคนอยู่ตัดไฟเลย
อืม
แต่คนที่แบบผ่านไปผ่านมาเขามักจะเห็นไฟชั้นสองอะเปิดเองได้
เออเออ
แล้วจริงมันแปลกแล้วสภาพบ้านคือใบไม้แห้งแบบ เต็มรอบบ้านเลยอะ
อืมอืม
เออเราก็แบบไปด้วยแบบเราก็เป็นงานกับไปถ่ายถ่ายไป แล้วเราก็เดินเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทีมเขาจะทำให้ก่อนก็คือเขาจะเอาของไปไหว้ก่อนเอาปลากระป๋องเอาเครื่องต่างๆไปไหว้เอาธูปปักหนึ่งดอกเพื่อขอเขาก่อน อ่าหลังจากเราขอเสร็จเราก็เดินรอบบ้านใบไม้แห้ง มันมีความรู้สึกเหมือนคนเดินตามเราตลอดเวลา
เฮ้ย
เราก็เลยเดินไปสะกิดอาจารย์ว่าอาจารย์ มีคน เดินตามใช่ไหมอะไรเงี้ยแกก็เลยบอกว่าถูกต้อง
โอ้
เราก็เลยตกใจ แรกๆเราก็กลัวนะแบบจริงเหรอเพราะมันได้ยินเสียงใบไม้แห้งตามหลังเรามา
อา
แต่พอเราเข้าไปในบ้านเนี่ยเราเห็น เจ้าที่คนจีนเขาเรียกตีจูเอียะ
อา
มันก็คือ feel เหมือนบ้านเราแหละก็แสดงว่าเขาเป็นบ้านคนจีนเราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราสงสารเขาจังเลย สงสารมากพอเดินขึ้นไปชั้นสองเนี่ยไปเจอหิ้งหนึ่ง แล้วก็เห็นรูปของคนเสียชีวิตเลยอ่ะ
อืม
เออเราก็เลยคุยกับเขาผ่านรูปนะว่าอาเจกเป็นอะไรทำไมถึงอยู่ตรงนี้เราคุยในใจของเรา ก็ไม่ได้มีการสื่อสารกับเราเราเหมือนสื่อสารเขาฝ่ายเดียวหลังจากนั้นอาจารย์เขาก็บอกว่าเธอลองแกะดูสิ เราก็รู้แล้วผ้าขาวเราก็แกะออกมาก็เป็นแบบ
อืม
เป็นกระดูกขาวๆจริงๆอะตอนนั้น
อืมอืมๆ
แล้วเขาก็เอาอาสาสมัครเข้ามาก็นั่งคนเดียวชั้นสองในบ้านเลย
อืมๆครับ
สรุปเขาสื่ออะไรไม่ได้
ครับอืม
โปรดิวเซอร์เขาก็เลยบอกว่า โยรินลองไหม
อุ๊ย
เราก็เลยบอกเออเขาถามเราเงี้ยเราก็เลยบอกคือลองอะไรอ่ะพี่ ลองไปนั่งคนเดียวในบ้านไหม
โอ้โฮ
เราก็เลยบอก
เออๆ
เราก็เลยบอกเออเออก็อยากลองนะพี่เพราะว่าเรารู้สึกสงสารเขาเหมือนกันไม่รู้ทำไม
อืมๆ อา
ด้วยความสงสารมันเยอะกว่าความกลัวตอนนั้นเราก็เลยเลือกไปนั่งห้องใต้บันได
ครับ
สภาพคือนั่งได้สองสามคนคือเต็มห้องแหละห้องใต้บันได
อืม
กับกล้อง Handycam หนึ่งตัวแล้วก็สภาพคืออาจารย์เขาก็ทำพิธีทำนู่นนี่นั่นแล้ว จุดเทียนให้เล่มเดียว
อา
แล้วก็นั่งอยู่คนเดียวไปเลยทุกคนก็ออกจากบ้านไป ปรากฏว่าสภาพเราตอนนั้นน่ะเราเหมือนแบบทำไมมันนั่งสมาธิแล้วมันไหลมันแบบมีคนมากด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  ท้ายที่สุด กดไม่ไหว
เออ
เราขึ้นไปอยู่ชั้นสองอ่ะแต่ตอนนั้นเรานั่งอยู่ห้องใต้บันไดนะ
อะฮะ เออๆ
เราก็เลยหันซ้ายหันขวาอ้าว เหมือนเราเจออาเจกคนที่อยู่ในรูปยืนอยู่ข้างๆเราอ่ะ
อุ๊ย
จริงตอนนั้นไปเล่าทุกคนกลัวแต่ในใจเราตอนนั้นเราไม่กลัวเราสงสารเขา
เออ
เราก็หันไปคุยกับเขาพักใหญ่ๆเลยว่าแบบเหมือนแบบ อ้าวทำไมอาเจกถึงไม่ไปไหนทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ยแกก็ตอบมาตอนนั้นกับเรานะว่าแบบ
อืม
เขารู้สึกผิดกับครอบครัวเขาเป็นคนทำให้บ้านมันพังนู่นนี่นั่น
อืม
คุยสักพักเลยเรามองจากหน้าต่างลงไปอ่ะ อาจารย์เขามองขึ้นมาสบตาเราอ่ะ
อุ๊ย
แล้วเราก็ยังคิดว่าแบบ
เออ
เฮ้ยเขาคือเขาเห็นเราเหรอเราก็ไม่รู้แต่เขามองเราอยู่คนเดียวมีคนเดียวที่เห็นเราเลย
อืมๆ อืม
จนสักพักหนึ่งอ่ะเขาเหมือนมาปลุกเรา ปลุกเราออกมา แล้วหลังจากนั้นคือ ก็เลยได้คุยกับอาจารย์อาจารย์เขาก็บอกว่าเมื่อกี้ฉันเห็นเธออยู่ข้างบน กับเจ้าของบ้านนะ
อื้อฮือ
เราก็เลยบอก แต่เรานั่งอยู่ข้างล่างนะเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าฉันไม่ไปปลุกเธอนะ เธอหลุดไปเลยนะแล้วเธอจะเข้าร่างไม่ได้อะ
เออ
แล้วเธอจะต้องหลุดไปจนกว่าจะหมดอายุไขอ่ะ เอออันนั้นคือแบบ
อุ้ย
พีคมากพีคมากแล้วหลังจาก
ไอตอนที่เดินเดินเห็นอาจารย์มองขึ้นไปนั่นคือตอนนั้นคือ ตัวเราเองหรือว่าจิต
เหมือนตัวเราอะตั้งอยู่ห้องใต้บันไดแล้วเหมือนจิตเราอะขึ้นไปข้างบน
เออเออ เอาเหรอ
ใช่เหมือนมันออกจากร่างไปแล้วว่าตอนนั้นน่ะ
หุย โอ้โห
เออแต่มันเป็นความงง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 แต่ไม่กลัวนะ
พีค อืม อืม
แต่เรามีกับอาจารย์ไปเขาก็เลยแบบ save ให้เราได้
โอ้โห เออ
ใช่ มันก็มีแบบเคสแบบเนี้ย หลายๆหลายๆหลังมาก แล้วที่มัน peak ที่สุด ก็จะเป็นหลังสุดท้ายที่แบบเราไปทำงานละเราก็ถ่ายกับเขามาประมาณปีหนึ่งก็จะเจอบ้าง
อ่า
ทำกรรมวิธีบ้างไป เอาผ้าเสื้อผ้าคนเสียชีวิตมาใส่
อืม
ทำทุกอย่างที่เขาบอกแต่เหตุเล่นผีถ้วยแก้วเอาผ้าดิบมานอนคลุมเหมือนเป็นศพ
อือหือ
ก็ทำทุกอย่าง
อืม
เออก็สื่อได้บ้างสื่อไม่ได้บ้างจน อันสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่นครนายก โด่งดังเลยผีดุมากที่นี่
อืม
เราก็ไปถ่ายตอนนั้นเขาก็แบบ เอาละมาถ่ายปุ๊บเราก็ไปทำงานก่อนตอนเช้าทำ MC แล้วบอกเดี๋ยวขับรถตามกองมาแล้วกันขับมาถึงบ้านร้างประมาณหัวค่ำ เขาก็ ตักขี้เถ้ามาละเขาบอกไปตักมาจากวัดยืนยันเลยไปตักมาจริงๆเพื่อให้มัน
อืม
เห็นหรือไม่เห็นจริงๆเดี๋ยวบอกเลย
อืม
เราก็เลย อย่าบอกนะว่าให้เอาขี้เถ้าทาเปลือกตา
โอ้
สรุป เราเจอกรรมวิธีนั้นด้วย
โอ้โห
เออก็เป็นหนึ่งในกรรมวิธีแต่ว่าสิ่งที่มันพีคคือบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านที่แบบยกใต้ถุนสูงเป็นบ้านคนโบราณเป็นคุณตาท่านหนึ่ง
อืม
ชาวบ้านแห่ดูเยอะมากแล้วเขาบอกว่าแกดุแล้วก็ห่วงบ้านไม่ยอมไปไหน
อืม
อะเราก็ด้วยความที่แบบ ลองไหม พี่ produce เขาก็บอกอีกแล้วลองไหมไหนๆก็ลองมาหลายหลังแล้วเห็นว่าเขาดุนักดุหนาลองไปที่เผื่อจะสื่ออะไรได้
อืม
เราก็เลย อ่ามาลองพี่ลองอะไรบ้างล่ะวันนี้เอาหลายอย่างเลยมามา เออ เราก็ลอง เทปแรกเขาก็แบบเอาปลากระป๋องอะเพิ่งเอาแล้วบีบมะนาวซอยพริกซอยทุกอย่าง
อืม
แล้วเขาก็ให้เราอะ ไปเรียกเขามากิน
อืม
แล้วมันก็เฉยๆเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มากินเราจะแย่งกินแล้วนะ
เออ
ทีมก็เลยบอกว่าก็เลยวอลมาใส่เราเลยว่า อ่ะลองตักกินเลยแล้วบอกเลยแย่งกินละจะแย่งกินละ เราก็บอกเขาว่าโอเคเราจะแย่งกินแล้วนะ ปรากฏว่าพอตอนกินไปอ่ะ
อืม
ปลากระป๋องมะนาวพริก
อืม
ไม่มีรสชาติเลยอ่ะ
โอ้ย แต่ละอย่างนี่คือรสชาติแบบไอ้นี่มากเลยนะรสแบบว่า
มันจืด
อะไรอะรสชาติรสจัดจ้านมากเลยนะ <laughs> เออ
เปรี้ยวเผ็ด ปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศ
อือหือ
ตักไปมีแต่เนื้อปลายุ่ยๆแล้วมันไม่มีรสชาติอะไรแล้ว เราก็เลยวอกลับไปว่าพี่เอาจริงๆนะ มันมีแต่ความยุ่ยๆของเนื้อปลาแต่แบบไม่ได้กลิ่นอะไรเลยเขาบอกว่าบ้าพี่เพิ่งให้พี่เขาบีบมะนาวลงไปซอยหัวหอมซอยพริกขี้หนูลงไป แล้วปลาที่อยู่ในน้ำซอสจะไม่มีรสชาติได้ยังไง
อืม
ก็เลยบอกแต่ไม่มีจริงๆพี่ คือแบบมันจืดเลยอ่ะ
อือหือ
เออเขาก็เลยแบบว่าข้างหน้าบ้านมันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งซึ่งน่ากลัวมากแล้วต้นเนี้ยมันก็ปกคลุมบ้านหลังนี้เลยเขาก็บอกว่า
อืม
ลองเอามือไปจับต้นไม้สิเราก็บอกจับแล้วมันมีอะไรเขาบอกเอาลองเลย
อืม
แล้วก็เอามือไปจับพอจับแป๊บหนึ่งอ่ะมันเหมือนมี กิ่งไม้หรือใบไม้มันก็พาดมาที่ข้อมือเราอ่ะแต่ตอนมันพาดมาเราก็นึกว่าใบไม้หรือลมอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
สรุปคือมันไม่ได้แค่พาดอะขนลุกเลย
อุ้ย
พอพาดมาเสร็จอะมันบีบมืออะ
เออ อุ้ย
จริง
<laughs> อุ้ย เออ
ชักมือกลับชักมือกลับเลยก็เลยบอกเดี๋ยวตอนแรกเรานึกว่าใบไม้แต่พอแบบมันแตะ
เออ
แล้วก็บีบจึกอะเราก็แบบชักมือกลับเลยอะ
อ่ะ โอ้โห
เออแล้วเราก็ชี้บอกเขาว่าพี่เหมือนเขาอยู่ตรงเนี้ยพอสิ้นนี้นิ้วชี้เสร็จปุ๊บอะหมามันหอนรับเลยอะ
อ่า
มันหอนรับใกล้ๆเราเลยอะ
โอ้โห
ซึ่งแบบหูขนลุก อะเสร็จสิ้นตรงนี้ไปเขาก็บอกลองเข้าไปในห้องน้ำสิ
อืมอืม
สภาพห้องน้ำก็จะเป็นแบบสังกะสี ก็แค่เปิดปิดแล้วก็ล็อกก็อาจจะเอาไม้มาขัดหรือเอาเชือกมาใส่กระตะปู
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าไป ในห้องน้ำก็จะมีเทียนเล่มหนึ่งกับกระจกบานหนึ่งก็เลยบอกว่าพี่จะให้สื่อยังไงเขาก็เลยบอกก็ขี้เถ้าที่ตักมาตอนเย็นไง
อืม
เออลองป้ายเปลือกตาสิ ก็เลยบอกหมูเอางั้นเลยเหรอ เออเราก็เลยบอกความรู้สึกเขาก่อนความรู้สึกแรกที่เข้าไปในห้องน้ำอะเรารู้สึกเหมือนคนยืนข้างหลังเราแบบเยอะมากเลยอะ
อืม
เขาก็เลยบอกถ้างั้นลองพิสูจน์ดูซิว่าความรู้สึกตรงหรือเปล่า
เออ
ก็เลยเอาขี้เถ้าทาเปลือกตาก็ทาลองทาเลย จุ่มน้ำจุ่มทาทาทาลืมขึ้นมา จุดเทียน
อืม
กับกระจกมองเข้าไปไม่เห็น
อืม อืม
ไม่เห็นพี่เขาเลยบอกว่าแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนข้างหลังคนเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
เขาก็เลยบอก ลองก้มลอดหว่างขาได้มาเพราะคนโบราณเขาเชื่อว่า ลอดหว่างขาเราจะเห็น
อืมอืม
เราก็เลยลองค่อยๆก้มวัดก็กลัวนะตอนนั้นมันค่อยๆก้มละ
อ่าฮะ อ่า
พอก้มลงไปปุ๊บอะ โอ้ขาเต็มเลยอะ
โอ้ย
โอ้ขาเยอะมาก เราก็เลยวิ่งแล้วถีบประตูออกมาเลยอะ
โอ้ เออ
เออตากล้องก็ไม่ได้เข้าไปกับเราเนี่ยนะก็จะมีกล้อง
โอ้ย
Handycam ตั้งอยู่ตัวหนึ่ง
อืมอืม
เออก็ถีบประตูออกมา เราก็เลยบอกว่าโหมันเห็นแบบ คือก้มลงไปแค่หลืบเดียวอะขาเต็มเลยอะ
อืมอืม
เราก็เลยฟึบแล้ววิ่งฟลุดออกมาเลยอะ เขาก็เลยถามเขาว่าภารกิจหมดหรือยังเขาบอกยัง บ้านหลังเนี้ยมีความแบบไฮไลท์อย่างหนึ่งคือเป็นบ้านเดี่ยวยกใต้ถุนสูงแต่กลางบ้านมีเสาแล้วตกน้ำมันอยู่อะ
อืม โอ้ยเอาอีกแล้ว
อื
อืมอืมอืม
ม มีผ้าแพรผูกอยู่กลางบ้านเลย
โอ้โห ครบเครื่อง
อืมเออแล้วเราก็ขึ้นไปเขาก็บอกว่าให้ไปเอาผ้าแพรนั้นนะออกแล้วก็หาที่นั่งที่คิดว่าสบายที่สุดแล้วก็ผ้าแพรอะ
อืม อืมอืม
พันรอบตาเราดูแล้วก็เล่าเรื่องผีสักเรื่องหนึ่ง
อืม อืม
เล่าไปเรื่อยๆ เออก็คือแล้วตอนนั้นมันเป็นแบบเหมือนวันที่แบบเราเห็นทุกอย่างชัดเจนเพราะว่าหลังคาเขาอะสังกะสีมันรั่วมันก็มีแสงพระจันทร์ส่องมาก็จะเห็นอะไรชัดเจนทุกอย่าง
อืมอืม
อะก็เราก็ลองทำเราก็ถามเขาภารกิจสุดท้ายแล้วนะพี่ก็บอกสุดท้ายละ แล้วก็มาพันรอบตาเราก็ไปหามุมหนึ่งสักมุมหนึ่งของบ้านนั่งแล้วก็เล่าเรื่องผีไปสักเรื่องหนึ่ง พอมันเล่าไปสักพักหนึ่งอะ มันไม้อะ มันมีคนเดินมันก็ดังอี อ่าคือค่อยๆเข้ามาหาเราอะ
อืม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 
แต่เรามองไม่เห็นนะแต่เรารู้ว่าเพราะตอนเรานั่งเล่าขาเรายืดไปข้างหน้า
เออเออ
แล้วไม้มันก็แบบลั่นมีคนเดินเข้ามาหาเราเรื่อยๆอะ
อ่าอ่าอ่า
พอเขาเหมือนเข้ามาใกล้เสียงมันใกล้เราเรื่อยๆอะเราแบบจะไม่ไหวละเราวอกลับไปเลยว่าแบบเหมือนจะไม่ไหวเลยพี่เหมือนยิ่งใกล้เรายิ่งจะแบบ จะเป็นลมแล้วอะ
อืมอืม
สรุปว่าเราไม่หมด วูบไปเลย
อืม
มาดูตัวเองอีกทีหลังที่เขาแบบ ตัดเสร็จก็คือทีมงานเข้ามาชาร์จและหิ้วปีกลงมาเลย
อืม
เออ
โอ้โห
โอ้มันก็มันมีอีกเยอะหลายหลังมากที่ไปอ่ะแล้วก็ที่มันหลอนๆจริงๆก็มีอีกหลังหนึ่งอีกนิดนึงอันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบไฮไลท์หลอนแต่ตัดออกอากาศไม่ได้เพราะ
หนัก อืม อืม
เอามาที่ห้องตัดแล้วแบบมันกลายเป็นภาพแบบสีดำหมดเลย
อุ๊ยเหรอ
อยู่ที่กรุงเทพใจกลางเมืองเลยบ้านหลังนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนแนะนำรายการเข้ามามีแฟลตตำรวจเลย
เออเออ
เขาบอกเป็นเจ้าของเป็นฝรั่งผู้ชายแล้วก็ ผู้หญิงชอบทะเลาะกันทะเลาะไปทะเลาะมาฝรั่งเขาพลั้งมือ
อืม
อ่ะก็เหมือนฆ่าภรรยาเขาโดยพลั้งมือแล้วเขาก็หนีตำรวจไปไหนมาไหนไม่รอดก็กลับมาฆ่าตัวเองตายในบ้านหลังนี้ แล้วตรงข้ามบ้านหลังนี้ก็มีคนอยู่ด้วย
อืม
เขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบก็เสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตลอดนะ โดยเฉพาะวันโกนวันพระอะไรเงี้ยก็จะแบบค่อนข้างดังมากแต่เขาก็ต้องอยู่
อืม
เราก็ไปลองสิ่งที่แบบมันเจอคือน่ากลัวมาก เทปนั้นเราไม่ได้ลุยภารกิจเองแต่เราอะนั่งมอนิเตอร์ถือวอ
อืมอืม
ก็จะมีเป็นนักร้อง AF ท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้แหละเขาก็พกเครื่องเซ่นไหว้ไปวางวางวาง
เออ เออ
เราก็สั่งบอกให้เขามากิน พอสั่งสิ้นสุดเขาก็ AF นักร้องเขาก็ตะโกนว่าให้มากินแล้วก็เคาะเคาะเคาะ หลังจากนั้นในมอนิเตอร์ที่เราเห็นน่ะแต่คนอื่นไม่ได้เห็นก็คือเป็นเงาอ่ะ
เออ หุย
เอามือจ้วงเข้าไปในอาหารแล้วเอาเข้าปากอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยนี่คนอันนี้น่ากลัวน่ากลัวมากอามาดิอันนี้ขนลุกเราเห็นในมอนิเตอร์เราไม่ได้เห็นคนเดียวเพราะว่า
อุ้ย
เราอ่ะมีพี่ produce มีทีมอยู่ข้างหลังเราจนเราบอกเฮ้ยพี่ดูดิดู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  เอาวอชี้เลยแบบดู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  แล้วแบบมือแบบจึ๊บลงไปแล้วเอาเข้าปากอ่ะ
เอ้ ย
โอ้ยนี่หลอนมาก เออแล้วคือทุกคนที่อยู่หลังมอนิเตอร์คือจะเห็นเห็นเลยเห็นกับตาเลย
อืม
เราก็เลยวอไปบอกเขาเขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขามากินแต่เขาไม่เห็น พอผ่านอันนี้ไปเสร็จก็เข้าไปในบ้านเอาเสื้อคนตายมาใส่ นอนเอามุ้งกาง จุดที่แบบ มุ้งมาติดผนังเนี่ย ก็มีคนมากระตุกมุ้ง
อืมอืม
เราก็เลยบอกเฮ้ยเดี๋ยวนะมุมที่มุมมันกระตุกอ่ะมันไม่สามารถมีคนเข้าไปนั่งได้มันเป็นมุมสามเหลี่ยมของบ้านอ่ะแล้วมันจะมีคนมากระตุกมุ้งได้ยังไง
อืม อืม
ใช่
อืม
เทปมันก็จะเจอแบบอะไรประมาณอย่างเงี้ย
โอ้ยหลอน
ก็จะเจอบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เราก็อยู่กับเขามาประมาณปีหนึ่งจนเทปที่เราเป็นลมไปที่นครนายกเราก็เลยไม่ได้ถ่ายกับเขาแต่หลังจากนั้นแบบ
อืม
มันก็เลยทำให้เราแบบ เหมือนแบบมีเซนส์เปิดโน่นรู้สึกนี่อะไรเงี้ยขึ้นมาแบบค่อนข้างเยอะทีเดียว
อืม อืมอืมอืม
หรือเวลาไปทำ MC ที่ไหนที่ตรงไหนเจอหรืออะไรเงี้ย แบบก็มาหนักเลยอ่ะอย่างที่นครนายกที่เจอมาก็แบบโหแบบ ได้นอนตี 3อ่ะ
อืม
เห็นว่าเขาก็มากวนเรา
อืมอืม
นั่นแหละประสบการณ์ที่ของพิธีกร
โอ้โห เออเออแล้วทุกวันนี้ก็มาดีครับไหมมาไหม <laughs> ก็แบบก็มาดีครับอะไรเงี้ยไหม
ทุกวันนี้ก็ ก็มาบ้างไม่มาบ้างบางทีแบบส่วนใหญ่เราอะพกของดีแล้วเราก็จะมาแบบเป็น
เออ เออเออ
sense ที่แบบเอ้ยรู้สึกว่าต้องเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้จริงๆเออใช่
อืมโหสุดยอดเลยเนี่ย เออ ถือว่ามีเขาเรียกว่ามีอะไรบางอย่างที่แบบเราสัมผัสได้ด้วยไงมีเขาเรียกว่ามีอะไรวิเศษอยู่ในตัวเราอะเออเราก็
ใช่ใช่ใช่
รู้ได้อะไรได้อย่างเงี้ยอืม นะ
ใช่ใช่
แล้ววิญญาณพวกเนี้ยหรือว่าสัมภเวสีอะไรก็แล้วแต่เวลาที่เขาจะมาให้เรารู้เนี่ยบางครั้งก็แบบอาจจะแบบขออะไรเราหรือเปล่าทำให้เราเห็นให้เรารู้ว่าเนี่ยเขาต้องการนู่นนี่นั่นนะอะไรเงี้ยเออ
อืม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 
ที่สำคัญบุญน่ะสำคัญมากอืม
เออ เออพี่เป็นคนท่องอันนี้ให้ตลอดเวลาออกจากบ้านอ่ะก็จะท่องคาถามหาจักรพรรดิแผ่ให้ทุกเช้าเวลาขับรถแต่จริงๆพี่จะท่องแบบ
อืม อืม อืมอืมเนี่ยสุดยอด เออ
มีหลวงปู่ทวดในรถก็ท่องให้ท่านก่อนมีพระพิฆเนศมีพญานาค
อืม อืม
ท่องเสร็จก็ปิดมหาจักรพรรดิแผ่ให้
อืมอืม
ที่เขามองไม่เห็นที่เขาลำบากเราคิดเองอย่างเงี้ยเราก็จะแผ่ให้เขาทุกเช้า
อืมสาธุ อืม อืมโอเคถือว่าคิดดีทำดีนะฮะยังไงก็ชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วล่ะนะ
อืม
<laughs> ครับขอบคุณมากเลยพี่โยแบบโหยเรื่องหลอนมากหลอนจริงๆนี่คือ
ได้เลย โอ้มันน่ากลัวบางช็อตอะ
ใช่ แล้วคือฟังเนี่ยฟังแต่ละเรื่องละเรื่องเนี่ยแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โหพี่โยลินต้องเจออะไรวะเนี่ย <laughs> เยอะแบบหลอนจริงๆเออ
เออ
เออเออ
นี่เดี๋ยววันไหนถ้าเกิดแบบมีไป location นอกสถานที่เหมือนที่เคยคุยกับอาร์มไว้แบบเดี๋ยววันหลังจะไปด้วยนะ
เออ เออเออเออ เนาะโอเคได้เดี๋ยว
ลองได้นะ
เนี่ยกำลังตอนเนี้ยคือค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าช่องเราแบบเพิ่งจะเริ่มต้นด้วยแต่ว่าเราก็วางแผนตลอดว่าเออเดี๋ยวมันจะต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยมีอะไรไปในช่องเราอ่ะเราจะต้องวางแผนว่าในแต่ละวันเนี่ยหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราจะทำรายการอะไรลงอะไรอย่างเงี้ยเออก็คิดไว้
อืม อืมเออเออเพื่อ
ส่วน รายการที่จะลงพื้นที่อะไรเงี้ยแบบทำภารกิจอะไรเงี้ยนั่นก็คือหนึ่งในคอนเซปต์ของช่องอืม
อยากไปอยู่เนาะ
เออ <laughs> ได้ทำแน่เออนะฮะ
เออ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  ไว้จะได้ไปแจมด้วยเพราะว่าพอไปแล้วมันก็แบบเออจะได้แบบมันจะสื่อได้ไหม
เนาะอืม
อยากรู้เหมือนกันใช่
เนาะ โอเคพี่ขอบคุณพี่โยลินมากเลยนะ
ได้เลย
พี่โยลินฝากผลงานนิดหนึ่งตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนบ้างอะ
ครับผม ฝากเลยตอนนี้ทำหลักๆเลยก็อยู่ที่ Big FM ครับฟังผ่านโซเชียลได้เลยวันเสาร์อาทิตย์สลับกับพี่แจ็คไรเดอร์นะ6 โมงเช้าถึง10โมงครับแล้วก็เป็น
ครับ ครับ
MC แล้วก็เป็น DJ Mixing อยู่ตอนนี้ก็แบบ mix เพลงไปเรื่อย
อืม ครับอืม
ซะมากกว่าแล้วก็มีช่องรายการของตัวเองก็ท่องเที่ยวบ้างสายมูบ้างตอนนี้แบบก็วุ่นวายก็ยัง drop ในเรื่องของการ on air เทปต่อๆไปอยู่เลย
อ่า อ่า
ใช่
ครับก็ขอให้เฮงเฮงปังปังๆเนาะนะฮะ
ครับผม
<laughs> ครับโอเคเอาไว้ไว้ไว้เจอกันนะครับพี่โยลินขอบคุณมากครับ
ได้เลย ได้เลยขอบคุณครับอาร์มสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ